สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่สองแล้วเกี่ยวกับการทำเมนูนะครับ dashboard แล้วก็เชื่อมโยง ด้วย Bootstrap ห้า นะครับ ใช้โค้ดของ Bootstrap ห้า ทั้งหมดครับ ในคลิปนี้ เราจะมาเชื่อมโยงโดยการสร้างหน้า html นะครับใน webapp แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆ ใส่ไปในหน้า html แล้วก็จะมาคลิก เลือกตามเมนูต่างๆนี้นะครับ ให้มันไปเปิดหน้าเว็บต่างๆครับเราก็ สร้างหน้าเว็บ html ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าแรกก่อน หน้าแรกผมจะให้ชื่อว่า Home นะครับ อันนี้เป็นหน้า Home เราตั้งชื่อตามเมนูของเราเลยก็ได้นะครับ อันที่สองนี่เป็น Shortcut นะครับ หน้าที่สองเป็น Shortcut สาม Overview นะครับ อันนี้เป็น Shortcut นะครับ สามก็ Overview Overview สี่ Event นะครับ Overview เมนูในหน้าที่สี่นี่จะเป็น Event Event S ด้วย Event ครับ ต่อไป Profile Status นะครับ เราก็ สร้างหน้า Profile ครับ Profile Profile เสร็จแล้วก็หน้าสุดท้ายจะเป็น Status ครับ Status Save คราวนี้เราจะเชื่อมโยงหน้าต่างๆนี้ยังไง หน้า html ต่างๆนี้นะครับ เราก็ใช้โค้ดตัวนี้นะครับ ใช้โค้ดตัวนี้แหละ การเชื่อมโยง ก็ให้มาในชุดของเนื้อหา ชุดของเนื้อเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์เนี่ยจะเป็นชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเคาะแยกกัน นี่เป็นหน้าหนึ่งอันนี้เป็นหน้าสอง ชุดของมันคือ div เปิดกับ div ปิด อันนี้คือชุดหนึ่งหน้าหนึ่งนะครับ นี่หน้าที่สาม แยกไว้ อันนี้หน้าที่สี่นะครับ หน้าที่สี่ก็แยกมา หน้าที่ห้า มีทั้งหมดหกหน้า แยกหน้าให้มัน ออกมาชัดเจนจะได้เวลาทำงานจะได้ง่าย เราก็เอาโค้ดที่เราคัดลอกเมื่อกี้นี้ครับวางตรงนี้ ในหน้า Home เราก็เอา เอาชื่อของหน้า html นี้มา ก็เป็น Home แบบนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับหน้าอื่นๆนะครับ เราก็เอามาวาง Ctrl C มาวางเลยนี่หน้าที่สอง หน้าที่สองเป็น shortcut shortcut แล้วก็เอาชื่อมาใส่แทนที่ตรงนี้ ต่อไป เดี๋ยววางไว้ทั้งหมดเลยสาม นี้หน้าที่สี่นะครับ หน้าที่ห้า หน้าที่หก จากนี้ shortcut ต่อไป overview overview แล้วก็ว่าเปลี่ยนตรงนี้ เป็น overview นี้ครับ ต่อไปก็ event นะครับ event ต่อไปอะไร profile แล้วก็ status นะครับ เขียนให้มันถูกต้อง จากนั้นเราก็มา ทดสอบดู นะครับ ได้แล้ว นี่ shortcut มาแล้ว overview event profile status นี่ อ่า status เป็น shortcut status ทำไมเป็น shortcut status อันนี้เป็น status นี่ก็ status เดี๋ยวต้องไปดูที่เมนู อันนี้ก็ status ดูที่เมนู status ทำไมเป็น shortcut อ๋อ มันยังไม่ได้ refresh เมื่อกี้นี้ โอเค ได้แล้วนะครับ ถูกแล้ว ถูกต้องหมดแล้ว คราวนี้ถ้าดูแบบนี้มันก็จะไม่แตกต่าง มันจะไม่สวยงาม เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องมือของ Bootstrap ห้า เอาไปใส่ ให้เห็นความแตกต่าง หน้าแรกให้มันเป็น เครื่องมือตัวนี้ครับ Accordion นะคัดลอก Accordion ไปนะครับ ในหน้า Home นี่ในหน้า home นะครับ ก็จะเป็น accordion เครื่องมือ accordion นะครับ ต่อไปหน้าที่สอง หน้าที่สองนี่ผมจะเอา เอาการ์ดก็แล้วกันนะครับ การ์ดอันนี้ ก็มานี้ shortcut วางลงไป ให้เห็นความแตกต่าง เห็นไหมครับ ก็จะได้การ์ดขึ้นมา ถ้ามันไม่อยู่ตรงกลางเราก็ต้องมาใส่ ต้องมาใส่ คอนเทนเนอร์ให้มันนะครับ div card เท่ากับ con container div card container ก็ก็ div แล้วก็ไปใส่ div class column con md หก mx ขีด auto แล้วก็มาปิด div เห็นไหมครับ มันก็อยู่ตรงกลางแล้ว ต่อไปเราเอาอย่างอื่นมาเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ ก็ลองเอาเอา table บ้าง เอาฟอร์มก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ฟอร์ม form control อ่า copy มา เอามาไว้ใน overview ก็แล้วกันนะครับ overview เป็น form control นะครับ เนื้อหาต่างๆ พวกนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ นี่เห็นไหมครับ เป็นฟอร์ม อันนี้เป็นการ์ด นี่เป็น accordion ถ้าฟอร์มมันใหญ่ไปเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำอันนี้เราก็เอานี้ไปเลยก็ได้นะครับ คอนเทนเนอร์ เราก็สั่ง ให้มันปิด div สองตัว save ฟอร์มเราก็จะเล็กลงครับ นี่นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเชื่อมโยง โดยสร้างหน้า html ขึ้นมานะครับ แล้วก็เชื่อมโยงด้วย ด้วยคำสั่งชุดนี้นะครับ แยกหน้าแยกหน้าออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเขียน หัวข้อว่าตรงนี้เป็น หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก ครับ ลองดูซิ หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้าหน้าหก นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาตารางมาใส่ สักหน่อย table อยู่ตรงไหนเนาะ นี่ table นะครับ ตารางนี่แหละคัดลอกมา เอาไว้ที่ event ก็แล้วกันนะครับ table ใน event นี่เป็น table นะครับ event นี่เห็นไหมครับก็เป็น table เรียบร้อย ส่วนเราจะเอาฟอนต์ Awesome มาแต่งให้มันดูสวยงาม ยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะพาทำในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ